โอ้ยวาฬสีฟ้าเชี่ยเฮ้ยผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้วเฮ้ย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 อุ้ยเชี่ยกว่าจะได้ Start Recording สวัสดีทุกคนนะครับผมตามชื่อคลิปวิดีโอเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนทุกคนนะครับหาปลาวาฬนะครับสีฟ้าหรือว่า Blue Whale นะครับผมถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ครับอันดับแรกนะครับให้เราขับเรือมาที่มัชโกบนะครับผมหรือว่าเกาะเห็ดนั่นเองนะครับเพื่อที่เราจะไปซื้อ Smoke Screen นะครับหรือว่าโทเทมหมอกนั่นเองนะครับ ซึ่งราคาก็สามารถจับต้องได้นะครับค่อนข้างที่จะถูกเลยนั่นเอง และนี่ก็คือหน้าตาของ Smoke Screen Totem นั่นเองนะครับสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยนั่นเองและโทเทมต่อมานะครับผมโทเทมเนี้ยเราต้องไปซื้อที่เกาะเทอร์พินนั่นเองนะครับหรือว่าเกาะเต่านั่นเองพอเรามาถึงเกาะเต่าเสร็จใช่ไหมครับเราก็จอดเรือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับให้เราโดดลงน้ำไปนะครับมันจะมีอยู่รูรูนึงนะครับที่เราสามารถว่ายน้ำเข้าไปได้นั่นเองนะครับซึ่งรูนี้เนี่ยผมรู้ได้เลยว่าทุกคนเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักมาก่อนนะครับหรือว่าไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำนะครับว่ามีรูตรงนี้อยู่นะครับซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นนะครับผมเล่นจนเลเวลตันอัปเดตทุกซีซั่นนะครับผมก็เพิ่งรู้นี่แหละครับว่ามันสามารถซื้อโทเทม template ได้ตรงนี้นั่นเองนะครับพอเราเข้ามาข้างในนี้เสร็จนะครับผมเราก็สามารถซื้อ template ตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วกดซื้อไปครับราคาก็ไม่ได้สูงอะไรมากนั่นเองหลังจากเราซื้อทั้งสองโทเทมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็พร้อมที่จะไปเสกปลาวาฬแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้สองโทเทมมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็พร้อมที่จะสแปมเสกปลาวาฬออกมาแล้วนะครับผมซึ่งทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเราก็สามารถใช้สองโทเทมเนี่ยสลับกันไปมาไปมาไปมาอย่างนี้ได้เลยนะครับจนกว่าปลาวาฬจะ spawn ออกมานะครับ อ่านะครับผมปลาวาฬได้เกิดมาแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถไปตกได้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเกิดของปลาวาฬนะครับผมมันจะเกิดแถวๆเกาะซันสโตนแล้วก็เกาะเอนเชียนอิสลีนะครับมันจะเกิดสลับกันไปสลับกันมานะครับผมสองเกาะนี้นั่นเอง และในคลิปนี้นะครับปลาวาฬเนี่ยได้เกิดหน้าเกาะเอนเชียนอิสลีนะครับผมซึ่งสไตล์ของปลาวาฬเนี่ยนะครับคล้ายๆกับออก้าเลยนะครับผมก๊อปกันมาเลยทีเดียวเชียวนะครับการเกิดเนี่ยเราใช้โทเทมรีหาได้นั่นเองนะครับซึ่งมันจะง่ายกว่าออก้าเยอะเลยนะครับ เราก็ขับเรือมาเจอมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลาวาฬนั่นเองนะครับและเปอร์เซ็นต์ลบของมันเนี่ยนะครับอยู่ที่ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะตกยากพอสมควรอยู่นั่นเองนะครับ และนี่คือคลิปวิดีโอ footage ตอนที่ผมตกได้ปลาวาฬสีฟ้านะครับผมสามารถดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเอง และนี่ก็คือหน้าตาเต็มๆของ Blue Whale นะครับหรือว่าปลาวาฬสีฟ้านั่นเองนะครับ และปลาวาฬตัวต่อมานะครับผมจะเป็นโมบีฮัมนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยผมขอไม่อนุญาตออกเสียงเต็มนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวโดนแบนได้นั่นเองและตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตกยากพอสมควรเลยนะครับทั้งกดออร่าทั้งอะไรเออนะครับผมยังไม่ขึ้นเลยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับและผมไม่รู้ว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น secret หรือว่าเป็นตัวอะไรนะครับและลบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ไม่สามารถให้ข้อมูลได้นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมให้เห็นเพียงแค่หน้าตาของมันนะครับผม สำหรับข้อมูลไหนที่ผิดพลาดไปนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้ที่คอมเมนต์วิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณมากสำหรับ footage นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยากจะให้ดูว่าปลาวาฬโมบีฮัมเนี่ยมันตกยากสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับผมผมตกโมบีฮัมไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะขอโทษทุกคนจริงๆนะครับที่ไม่สามารถ ระบุลบเปอร์เซ็นต์ของมันได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถเอารูปจริงๆของมันมาให้ดูได้นั่นเองนะครับว่ามันเป็นหน้าตายังไงก็สำหรับคลิปนี้มีไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ